สบายดีปีใหม่ลาวขสสองพันห้ารอสเด้อ ทุกคนได้ขอตอนทับข้าู่ช่องวีวีภารกิจรอเทีเาเนาะอ่ามนีกาจะมาอีกคลิปสงการเนาะบุญปีใหม่ลาวเนาะตั้งแต่วันที 14, 15, ่14หา16เมษายนเนาะเป็นบทสงการหรือว่าบทุญปีใหม่ลาวเนาะ การลิ้นบุญปีใหม่เราก็จะประมาณนี้แบบว่าอันทาศาสตร์น้ำสิกันอย่างประมาณนี้เนาะอ่ะแจะว่าปีนี้ลิ้นได้เนาะคิดว่าอันคลิปนี้ก็จะปล่อยซากปีใหม่เนาะเพราะว่าขาดขาเวิกนิดนึงหน่อยมีขาการไทยทำเนาะจะปล่อยซากปีใหม่ครับขอโทษทุกคนหลายๆได้ ตอนนี้ค่อยกัญชิยางออกไปทางนอกเนาะมาบึงมุมเก่าอีกทีหนึ่งเนี่ยประมาณนี้มาบึงมีมุมเก่าอีกเนาะอยู่ประมาณนี้เลยค่อยกะแอบทายขจยะลิ่นเนาะนี่กรจะกะศจอดรถท่าหดน้ำซีกัน,นประมาณนี้เนาะ ส่วนนี้จะเป็นห้านไขเนะ่เคี่ยเนาะอ่าเฮาสิเข้ามารีวิวน้อยน้อยหนึ่งเนาะเป็นห้านไข่เคี่ยวสำหรับซีรีส์ปีใหม่เลยว่าเขาจะเซตบุญบ้านอย่างประมาณนี้เนาะอ่าอันนี้ค่อยก็บบุญก็คือกันเขาจะมาตั้งห้านไข่เคี่ยวอยู่บนนี้เนาะห้านก็จะประมาณนี้เนาะถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยได้เนาะจากต่อไปเนาะก็จะเป็นจาก การลินน้ำเก่าอเนาะกับประมาณนี้เลยอ่านี่ก็ประมาณนี้เนะะาะการลินบุญสุการปีปีใหม่แล้วในปีนี้กับปี2 2.5 6.5เนาะแต่ว่า2 5 6 5นนั่นเองโอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพยงสนี้กันเนนะาะใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดล i กดติดตามนะกด l ล k e กดแชร์เนอะติดตามคลิปต่อไปได้ทุกคนจับมบ๊ายบาย